เทคนิคหนึ่งนะของการดึงดูดความมั่งคั่ง นั่นก็คือการทำให้ความรู้สึกของเราอะรู้สึกว่าเรามีแล้วเรามีจนเหลือเฟือ มากพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น อยู่ในโฟลว์เดียวกันกับจักรวาลซึ่งเป็นผู้สร้าง วิธีการฝึกให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ เริ่มจากการที่คุณจะต้องทำความเข้าใจว่า เวลาที่เราอยู่ในอารมณ์ของการมีความสุข ยกตัวอย่างในช่วงของปีใหม่คริสต์มาส เราก็จะ Happy New Year Merry Christmas กันในช่วงเวลาหรือโอกาสสำคัญต่างๆ แต่เราไม่ได้ทำอย่างเป็นประจำ เราจะรออวยพรกันเฉพาะในช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญเท่านั้น มันจึงไม่ค่อยได้ผลไงคะ ถ้าเราอยากจะมั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนสายแรงดึงดูดที่เขาทำกัน เราต้องฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ ถ้าใครพร้อมเรามาฝึกกันค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะ เพราะฉันมีความสุขแล้ว ขอให้คุณมั่งคั่งนะ เพราะฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ขอให้คุณโชคดีนะ เพราะฉันโชคดีที่สุดแล้ว ขอให้คุณขายดีนะ เพราะฉันขายดีมากๆเลย ขอให้คุณโด่งดังนะ เพราะฉันมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแล้ว ขอให้คุณสุขภาพดีนะ เพราะฉันสุขภาพดีมากๆแล้ว ฝึกอวยพรนั่นคือการให้ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย นอกจากตัวคุณเอง และการให้เนี่ยแหละค่ะที่จะสร้างความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับตัวคุณ ฝึกต่อเนื่องกัน สามสิบ วัน แล้วมาดูความมหัศจรรย์ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ และอยู่ในโฟลว์เดียวกันกับจักรวาล แล้วได้ผลเป็นยังไง มาดูกันนะคะ